เรื่องราวของโทมิเอะ มังงะสุดหลอน EP 3 หลังจากนั้น2 ปี มีชายหนุ่มชื่อคิตายาม่าได้พบกับโทมิเอะโดยบังเอิญที่ชายหาด คิตายาม่าหลงรักโทมิเอะทันที เกือบลืมไปว่ามียูกิโกะที่เป็นแฟนสาวป่วยเป็นโรคเรื้อรังอยู่ที่โรงพยาบาล โทมิเอะแอบไปหายูกิโกะที่โรงพยาบาล แล้วปั่นหัวว่าคิตายาม่าชอบด่าเธอลับหลังให้ฟัง ทำให้ในคืนนั้นยูกิโกะอาการทรุดหนักต้องรีบผ่าตัดโดยด่วน ส่วนโทมิเอะนั้นไปปั่นหัวคิตายาม่าต่อ บอกว่ายูกิโกะมีความสัมพันธ์กับแพทย์ในโรงพยาบาล จริงๆ แล้วคิตายาม่าไม่เชื่อ แต่ไม่รู้ว่าอะไรดลใจทำให้เขาหยิบมีดออกมาฆ่าโทมิเอะทิ้ง และในตอนนั้นหมอบอกว่าเลือดของโทมิเอะเข้ากับยูกิโกะได้พอดี จึงตัดสินใจผ่าตัดไตของโทมิเอะให้กับยูกิโกะ ยูกิโกะอาการดีขึ้นอย่างมหัศจรรย์ จนวันหนึ่งท้องของยูกิโกะก็โตขึ้น หมอจึงต้องรีบผ่าเอาไตออกมา ระหว่างผ่าตัดนั้น หัวของโทมิเอะก็โผล่ขึ้นมาจากท้องยูกิโกะ หลังผ่าตัดเสร็จ หมอเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ และเก็บหัวและไตของโทมิเอะไว้ในห้องทดลองใต้ดิน ในห้องใต้ดิน ดูเหมือนว่าส่วนหัวและไตของโทมิเอะกำลังจะเจริญเติบโตออกมาเป็นร่างก๊อปปี้ ในทางกลับกันยูกิโกะก็เหมือนจะกลับมาเป็นปกติ ทั้งๆที่เคยป่วยเรื้อรังเป็นเวลานาน แต่จริงๆแล้วนั่นคือโทมิเอะที่กลับมาในร่างของยูกิโกะ กลับไปที่ห้องทดลอง หมอกำลังฉายรังสีแกมมาเพื่อหวังว่าจะหยุดยั้งการเจริญเติบโตของหัวและไตได้ แต่กลับกลายเป็นว่าช่วยเร่งการเติบโตให้สมบูรณ์เร็วขึ้น หัวของโทมิเอะเจริญเติบโตออกมาเป็นร่างใหม่ที่สมบูรณ์ และคุณหมอก็หลงรักในทันที โทมิเอะพยายามจะเผาไตที่ยังพัฒนาไม่สมบูรณ์ทำให้คุณหมอโกรธมาก เพราะนั่นคืองานวิจัยที่เขารักมาก หมอจึงฆ่าโทมิเอะทิ้งเพื่อที่จะได้นำร่างโทมิเอะมาทดลองต่อไป ระหว่างนั้นมีผู้ป่วยโรคจิตลักลอบวางเพลิงห้องทดลองใต้ดิน ทำให้คุณหมอถูกไฟคลอกตาย และเหล่าพยาบาลที่อยู่ในเหตุการณ์ก็ค่อยๆตายจากไปเช่นกัน ในส่วนของโทมิเอะที่อยู่ในร่างยูกิโกะเมื่อพัฒนาร่างสมบูรณ์แล้วก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย